ว่า ถ้าเมืองไทยเราเข้าใจถึงเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการเงิน เรื่องการสร้างมวล รายได้มวลรวมของประเทศ ที่อาตมาก็เคยติงว่าอย่าไปที่ได้บ้าบ้าบอบอเหมือนข้างนอกก็เลยจะแข่งความรวย ให้ประชาชนเข้าใจว่าความจนไม่ใช่เรื่องน่าเกลียด ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ไม่ใช่เรื่องเสื่อมโทรมเสื่อมทราม แต่เป็นคนจนที่มีความพอมีความอุดมสมบูรณ์ เป็นคนจนที่มีประโยชน์คุณค่าต่อมนุษย์อื่นต่อโลก เพราะตนเองพออยู่พอกินมีความเพียงพอ เรามีเท่านี้เพียงพอ ซึ่งแม่เสียดายที่ความรู้ที่ไม่รู้ พระราชดำรัสไม่รู้ทฤษฎีของในหลวงของเรา นะ ถ้าเข้าใจทฤษฎีของในหลวงของเราเนี่ย ท่านตรัสว่าความพอเพียงก่อนแล้ว ตรัสว่าแบบคนจนก่อนแล้ว ตรัสว่าขาดทุนของเราคือกำไรของเราก่อนแล้ว ผู้บริหารหรือผู้ที่ทำงานทางเศรษฐกิจก็ไม่กระเตื้อง ถ้าประเทศไทยทำเศรษฐกิจเป็นแบบสาธารณโภคีได้โอ้โห มันพ่อของคอมมิวนิสต์ มัน ตะทวดของประชาธิปไตย เพราะมันอิสระเสรีภาพที่สุดอย่างชาวโศกเป็นนี่ใครจะเข้ามาในนี้นะเข้ามาสิเรายินดีต้อนรับแต่ก็ เข้าใจนะเรามีกฎเกณฑ์จริงๆเรามีวัฒนธรรมแข็งแรงพอด้วย บางคนที่มานิวแซนมาวุ่นวายในที่นี้เนี่ยไม่ได้หรอก เพราะสนามแม่เหล็กของสาธารณโภคีสนามแม่เหล็กของมวลชนของที่นี่ มัน มันแรงแข็งพอ เพราะคุณเป็นโมเลกุลเป็นเหล็กอ่อนทิ้งเข้ามาในสนามแม่เหล็กนี้เนี่ย คุณถูกจับหัวจับหางมาเป็นชาวอโศกหมดนะถ้าคุณอยู่ไม่ได้คุณดิ้นไม่ได้คุณต้องกระเด็นออกไปจากที่นี่ กระเด็นไปเองอ่ะ เหมือน แท่งเหล็กโมเลกุลน้อยๆโดดเข้ามาในสนามแม่เหล็กที่เป็นแข็งแรงนี้ ถ้าคุณมาฝืนไม่ไปตามทิศของ สนามแม่เหล็กที่ดีนะ คุณเด้งออกเองกระเด็นออกไปคุณ ไม่ถูกหน่วย ความดึงดูดของ แกนแม่เหล็กอันนี้ ดูดคุณไม่ได้หรอก เมื่อดูดไม่ได้มันเตะออก มันเตะออก นั่นเป็นเรื่องของอุตุนิยามนะไม่ใช่ผู้คน พลังงานของอุตุนิยามมันเตะออกมันดีดออก นะจริงๆมันอยู่ไม่ได้ คุณจะมาขวางขวางดีๆมาขวาง ขวางมุมไปมุมนู้นครับไปมุมนี้ครับโดนดีดออกอยู่ไม่ได้หรอกแรงดึงดูดไม่มีพอ อยู่ไม่ได้กระเด็นออกหมด เหมือนกับคุณไม่ต้องเอาอะไรมากแม่เหล็กสองตัวคุณเอามาไอ้นี่ใส่กันที่เอาหัวหัวหางมาใส่กันอย่างเงี้ย มันก็มีแต่เด้งปึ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 ้งออกกัน ไม่มีทางมันจะมาดูดเข้ากันเลย ใช่ไหม เพราะงั้นถ้าเผื่อว่าเข้าใจโลกุตรธรรมของพระพุทธเจ้าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธ ถ้าเข้าใจและพยายามทำให้เกิด มวลรวมรายได้มวลรวมของ ชาวไทยเนี่ย พออยู่พอกินดังที่ในหลวงท่านตรัส และมีส่วนเกิน สะพัดให้แก่ชาวประเทศอื่นๆอื่นๆอื่นๆถ้าทำมวลรวมทั้งประเทศ มันจะเป็นอย่างนั้น ต่างคนต่างตามและต่างคนต่างที่ ไม่ต้องถึงขั้นสาธารณโภคีเด็ดเดี่ยวเหมือนอย่างกับชาวโศกทำหรอก จริงๆชาวโศกก็ไม่ได้ทำเด็ดเดี่ยวจะมีแต่ชาวโศกที่ทุกคนทำงานแล้วเข้าส่วนกลางทั้งหมดไม่ใช่ชาวโศกนี่มี มีเครือแห่ ชาวโศกที่อยู่ในชุมชนเลยจริงๆเข้ากองกลาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาวโศกที่ไม่อยู่ในชุมชนจริงๆหรือบางทีก็มาบอกว่ามาสร้างบ้านอยู่ในชุมชนแต่ตัวเองก็มีบ้านอยู่ข้างนอกไปไปมามาก็ มีส่วนตัวคนนั้นคนนี้ มาที่นี่ก็มาทำให้ที่นี่พอออกไปที่บ้านตัวเองก็ทำให้ตัวเอง อะไรต่างๆนานาดีไม่ดีก็เอา ชุมชนชาวโศกนี่เป็นร้านค้าของตัวเอง นะอย่างนั้นซะด้วยนะ นะ นี่ก็คือเป็นเครือแห่ แต่พวกเราก็ทวงกันเออระวังมีกฎระเบียบบ้างเหมือนกันว่าถ้าคุณมาทำงานอยู่ข้างในนี่ห้ามทำของคุณมาขายในที่นี้ นี่เป็นกฎหลักของเราที่นี่ คุณอยากจะไปขายส่วนตัวคุณออกไปจากหมู่กลุ่ม ไปทำที่บ้านคุณคุณจะเป็นชาวโศกไม่มีปัญหาแต่คุณต้องทำที่บ้านที่คุณคุณต้องอยู่นั่นไม่ใช่มารับใช้ส่วนในทางนี้เลยแล้วคุณก็มา ของข้าของข้าของซ้อนอยู่นี้ไม่ได้ ทางจิตวิญญาณมันไม่ดี นี่อันนี้อันนี้เป็นประสบการณ์ที่เราเองเราจำเป็นต้องตั้งกฎระเบียบอันนี้ซึ่งคนก็บอกว่าอะไรวะคนมาช่วยทั้งตัวเลย ดัน จะเอาให้ลูกตัวเองทำของที่บ้านแล้วเอามาขายในนี้ไม่ให้ขาย เขามาช่วยทั้งตัวเลยทำไมไม่ช่วยเขาขายมั่งอาตมาว่าโอ้อันนี้มันเป็นเรื่องอธิบายยาก มันเป็นเรื่องภาวะของจิตวิญญาณคุณลองคิดดูสิ ทุกคนมาทำในที่นี้แล้วก็ต่างคนต่างของตัวเองมาขายที่นี่ และการขายสินค้าของตนเองจะเป็นยังไง ใครก็อยากขายของตัวเองใช่ไหม แล้วสงบไหมล่ะ ร้านนั้นจะสงบไหม
ทะเลาะกัน
มันเป็นสงครามทางจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นถ้าจะมาทำที่นี่ก็มาทำให้มันสงบก็แล้วกันอย่ามาทำอย่างนี้เลยคุณจะขายส่วนตัวของคุณก็ไม่มีปัญหาอะไรเราก็ไม่ได้ไปห้ามใครนี่ อิสระเสรีภาพคุณทำขายคุณขายส่วนตัวคุณขายไป คุณมาอยู่ในนี้แล้วอย่าดีไม่ดีคุณอยู่ข้างนอกคุณเอามาฝากขายใน ชาวอโศกได้ คุณทำข้างนอกนะคุณมาฝากขายได้ คนถึงงงไงคนมาทำงานทุ่มตัวเต็มตัวอยู่นี้มีเวลาว่างก็แวะไปทำของตัวเองแล้วเอามาตั้งขายในที่ไม่ให้ขาย ไอ้ที่คนอยู่ข้างนอกแล้วทำเข้ามาฝากขายแล้วรับขายให้ เขาก็บอกอโศกจะบ้าไง เห็นไหม
ลูกก็ไม่ได้
เข้าใจยากนะ
ลูกมาทำส่งก็ไม่ได้
ฮะ
ลูกอยู่ในบ้านเดียวกันทำมาส่งก็ไม่ได้ครับ
อ่าที่นี่เราก็มีกฎเกณฑ์ไม่แต่ลูกอยู่ในบ้านทำมาส่งเราก็ไม่เอาไม่เอาคุณก็มานั่งขายข้างๆอโศกคุณไม่เป็นไรส่วนตัวของคุณ แต่คุณจะมามานั่งอยู่ส่วนกลางนี่ไม่ได้เอามาให้ส่วนกลางรับผิดชอบเลยไม่ได้เลย นะนี่เป็นเรื่องลึกซึ้งของจิตวิญญาณซึ่งเป็นเรื่องคิดยากมันจิตวิญญาณถึงแม้ขนาดชาวอโศกถ้ายิ่งไม่ใช่ชาวอโศกคุณจะไหวไหมคุณว่า ไหวแต่คุณต้องตีกันคุณก็ต้องมีกฎเกณฑ์คุณก็ต้องอะไรต้องมีอำนาจบาตรใหญ่อะไรอันนึงที่ ต้องรับได้ เขาต้องมีส่วนได้เพียงพอเขาถึงจะยอม